ไม่ใช่มันแค่แบบอพยพ
แล้ว ไอเหมืองเก่าเราเหมืองที่มันมี Warden นะครับ
ไม่
เราจะกลับไปดีไหม ไม่ใช่เหมืองเก่าเลยเหมืองที่สองอ่ะที่มันอยู่ใต้น้ำเลยครับ
อ๋อ
เราไปดีไหม
ก็น่าจะแต่ตอนนี้ยัง
เพราะตอนนี้กูพร้อมมากพวกมึงที่ตอนนี้ก็น่าจะฟาไปเยอะแล้ว
ไม่
ก็น่าจะพร้อม
ไม่บ้านไปเยอะคนยังเท่าเดิม
ไหนขอดูตัวละคร
คนเป็นเท่าเดิมเห็นไหม
โอ้โหไม่เปลี่ยน
ก็
อะไรเลย
วิธีพัฒนาแค่ไหนวะถ้าเก็บชุดเกราะกางเกงทองรองเท้าทองแค่นั้นอ่ะโง่เลยอ่ะ
ไอ้สัสเอ้ย
โอเคดูยัง
กูแบบกูเหล็กแบบเกือบครบเซตพวกมึงยังอยู่แค่นี้กันอยู่เลยแต่บ้านไปอย่างไกล
กูเป็นพวกประเภทบ้านไม่ใช่ประเภทชุดเกราะหรืออาวุธมีนิดหน่อย
ก็อย่างน้อยก็มึงก็เตรียมตัวพอที่จะลงเหมืองได้ครับเราอยู่แต่บ้านไม่ได้คนดูเบื่อ
ตอนนี้ วิธีหาแต่อาหารตอนนี้หาแต่อาหาร
เฮ้ยมึงจะทำอย่างเดิมซ้ำๆซ้ำซากไม่ได้ครับคนดูเบื่อครับ
ก็เห็นพัฒนาเปลี่ยนไปไม่เบื่อเลยเหรอ
เปลี่ยนแค่นั้นนะไม่คิดจะไปลงเหมืองไปท้าทายหน่อยเลยครับ
เออ มึ งคิดว่าเปลี่ยนแค่นั้นเหรอมึงลองลงไปลงเหมืองก่อน
เพื่อนเราควรที่จะท้าทายมากกว่านี้อย่างเช่นไปเป็นหนึ่งหนึ่งกับ Warden เงี้ยครับ
มึงคิดว่าเราเปลี่ยนแค่แบบแค่นั้นเหรอมึงลองลงเหมืองดูเดี๋ยวแล้วมันจะว้าวเลยมั้ย
ทำไมว่าในเหมืองเปลี่ยนอะไรอีกเนาะ
ไปเหมืองของแท้แล้วตอนนี้
จะบอกนะในเหมืองพงก็แก้ไขแล้วอะ โอเค ไอ้เหี้ยใช่แน่นอน
อันนั้นถ้าบ้านบอกไว้ที่นิดนึงในเหมืองนี่มหาศาล
ตอนนี้ก็ยังเข้ามาครับไม่ได้เลยเนี่ย คลิปนี้เริ่มมา1 นาทีเสียเวลาไปกับการเข้ามาครับ 64%
เหรอ
เอาเครื่องค้างเลย
คือละ
<laughs> เครื่องค้าง เหี้ย
กูดูอยู่ศูนย์ใช่ไหม
ใช่ ไอ้เหี้ยเครื่องค้าง เอาเครื่องกูค้าง ทำไมวันนี้แม่งร้อนนะวะตรงนี้น่าจะอาบน้ำตอนเช้าก่อนมาเนี่ย ไอ้เหี้ยวันนี้ถ้าเกิดคนข้างบ้านมาเห็นได้แบบไอ้เหี้ยกูแปลกไปทำความสะอาดบ้านวะ <laughs> เขาน่าจะลองแบบเอ้ยกูกลับมาแล้วหรือเปล่าเกิดมีครั้งหนึ่งครับกู ตอนที่พ่อเล่อะให้พ่อเล่เล่นไม่ตาวะ ลืมแล้วนั่นแหละที่ให้ซื้อ ไอ้ลูกชิ้นอะ จำนะตอนในวัดแล้ว <laughs> ว่าเขาชื่ออะไรได้เลยครับแต่เขาบอกว่าเขาคิดว่ากูเพิ่งกลับมา <laughs> เขาคิดว่ากูเพิ่งกลับมาเว้ย
มาจากไอ้พัทยา
ไม่รู้เหรอเขาน่าจะว่ากูไปเที่ยวไหนมาเว้ยเลยคิดว่าเพิ่งกลับมาอะไรงั้นแบบ หรือไม่ก็เข้าใจผิดอะไรสักอย่างเว้ยครับว่าแบบ เราปกติไม่ได้ไปเราอยู่แค่ในบ้านเพื่อนไม่ออกมาโลกภายนอกเฉย อยู่ในบ้านเพื่อนไปวันๆโอ้กูเด้งออก เชี่ยเขาเรียกว่าอยู่บ้านเขาเรียกว่าอยู่บ้านเพื่อนมันอยู่บ้านตัวเองครับ ไอ้เหี้ยเผลอๆอยู่นานกว่าบ้านตัวเองอีกอะ
ดี
โอ้แมวมา
กูเป็นกองเพชรแต่กูไม่เป็นอะไรเลย
อ่ะได้ไงวะ
ไม่รู้
มันจะลง กูอยากลงมดแบบนั้นเลย ขุดต้นกระบองเพชรแล้วจะมีน้ำออกมาให้ครับ
ไม่ ข้างบ้านเรามีแม่น้ำอยู่
เออดีดี โอเคเดี๋ยว
เออแต่ไม่ต้องห่วงบ้านเรามีนะไม่ต้องห่วงตัวน้ำที่ทำแล้ว
กูไปตักมาทำบ่อน้ำ โอเคเดี๋ยวกูทำอ่างน้ำ
ฮะ
อ่างน้ำ ขนาดใหญ่
ทำไปทำไม
ทำเฉยๆอยากทำเฉยๆเลย
ตบบ้า อย่าดีกว่า
คือกูอยากทำไว้ให้มันสวยงามเฉยๆอ่ะเดี๋ยวนะกูเห็นสีโอ้กูไอ้กูเห็นใบไม้เป็นสีดำและขอบด้านนอกเป็นสีน้ำเงินกูนึกว่าบล็อกวอร์เดนไอ้เหี้ย
เออใช่มึงจำตัวที่มันอยู่ทำได้ปะมันมีไบโอเป็นของมันด้วยนะ
อ่า ใช่เหรอ
เออไบโอข้างนอกนี่แหละ
เหี้ย มันคงไม่ใช่ไอ้ป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
อารมณ์เหมือนเนี้ยอารมณ์อย่างเงี้ยแต่มันแบบมันมีภูเขาเยอะหน่อยสีเทาแบบเทาเลยเว้ย
อ๋อมันกูนึกถึงไอ้กลุ่มป่าไม้เลยวะ
ก็กรมป่าไม้
อ๋อที่เราต้องทำลายหัวใจมันอะนะ
เออ แต่มันจากถ้ำ
เหี้ย
พวกมันแบบอพยพมาจากถ้ำ เป็นไบโอมใหญ่เลย
โอ้โห
แต่จริงเราอยู่ไบโอมันไบโอมป่าเขียวอ่ะมีสองประเภทเลยประเภทแบบป่ายิบย่อยกับประเภทป่าสูงๆเราอยู่ประเภทป่าสูงแต่มันจะยังต้องเป็นป่าใหญ่นะแต่เราอยู่ป่าเล็กเพราะเราเป็นวงรีเว้ยป่าเราเป็นวงรีไม่เจอ
ไอ้เหี้ย กูตกใจนึกว่ามีใครเรียกกู
ป่าไม่เป็นวงรีอะโคตรเลวอ่ะ
วงลีเพื่อนไม่ใช่วงเหลี่ยม
นี่เนี่ยมันโดนอ้อมอ่ะทางฝั่งนี้ทางซ้ายต้องอ้อมกับโซนแห้งๆนะฝั่งนู้นโซนแห้งแล้งเราอ้อมหมดเลยเว้ยหลังเราแบบไกลๆสุดๆอ่ะถ้าไกลไปอีกนิดนึงมันจะเจอน้ำแม่น้ำ
คือตรงนี้มีตรงนี้เป็นโซนเขียวโซนเดียวนะ
แบบวงรีโซนเดียวเลย อยู่ในวงกลมอ่ะเรามันอยู่ในวง
ไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ
ใช่ไหมมันอยู่อาณาเขตแค่วงรีอ่ะวงรีเท่านั้นอ่ะห้ามออกไปไหนเด็ดขาดอ่ะเข้าใจปะมันมีแค่นั้นเลยเว้ย
ไอ้
กลับมาแล้ว
เย่ กูกำลังเข้าแล้วกัน กูลืมเลื่อนแชทออกนี่หว่า
โอ้โห เดี๋ยวเรามีโอกาสเด้งในไม่ช้านี้
หมายความว่าไงกูเพิ่งเข้า
ไม่ ตอนแรกกูจะลื่นอ่ะถ้ามันลื่นแปลว่ามันแบบสบายไม่มีการเด้งแน่นอนแต่กูเริ่มอย่างเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นอาการแรกๆเลยอยู่บนต้นไม้อยู่เลย
กูยังอยู่จุดเดิมอยู่เลย
แต่ว่ามันเริ่มแหลกมากมากมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันจะกูรู้เลยว่ามันจะเด้งเลยต้องบอกมึงก่อนเลยตอนนี้ก็ เผื่อไว้ก่อนว่ากูมีโอกาสเด้งแน่นอน
ไอ้เชี่ยแม่งเมื่อวานโดนขัดต้องหยุดเลยทันทีแบบทันที แล้วประเด็นคือกลับไปแล้วฝนไม่ตกไอ้เชี่ย ตกก็นิดนึงแล้วก็หยุด โคตรปั่นนะไอ้เหี้ยกูเกลียดฝน
ไอ้ส่วนเราใช่ไหมยอด
ใช่กดไลค์แล้วกดไลค์แล้ว
ตอนแรกเกือบแบบตอนที่เล่นอยู่ที่นั่นเล่นอยู่เกือบไปสี่หลังใหม่ก็ไม่ได้ปรับเลยนะแบบไม่ได้ปรับอะไรเลย
อ๋อดีมาก
อืม
ห้องนอนกูก็ยังอยู่ปกติพวกมึงมีเตียงกันยังเนี่ยอยู่มาตั้งนาน
ตอน แรกกูใช้ตีมือเป็นแบบผลประโยชน์หลัก
เอฟ เปิดดูวันเล่นได้ปะ
ได้ ตอนนั้นลืม
โอเค โอเคทุกคนเป็นคิงอยู่
กูทำอะไรแล้ว รู้ว่าถึงเวลานอนแต่ตอนนี้ยังนอนไม่ได้
เออกูควรมีคลิปแกล้งเพื่อนดีมั้งวะ อะไร
แบนมึงอะ ไปนอนไปนอน
กูพูดเล่น มานึงกูเปิดดูวันนั้นก่อน กูเปิดผิดอัน <laughs> มานึงปิดให้ก่อน
อะไรแบบมึงกินมือปะเนี่ยเล่นมา12 วันแล้ว
ไม่เมื่อกี้กูจะกดเปิด วันที่เล่น
นอนละ
เอ๊ะกูเข้าอันนี้วะ เออประตูหันคนละทาง โอเคได้เวลานอน หาหลับหานอนได้แล้ว เด็กเป็นเล็ก
ไม้แบบท่อนไม้แบบไม้แบบท่อนกับไม้ที่แบบท่อนที่โดนเผาผ่านแล้วอะไรดีกว่ากัน เฮ้ย
เอ๊ะทำไมมันก็ยังหันไปทางนั้นอยู่วะเฮ้ยเป็นที่อะไรวะ กูทุบเตียงตัวเองเฉยเลย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งโคตรส้นตีนเลย ได้ละ ได้ละ คือประตูเดี๋ยวประตูมันหันไปทางเดียวกันละ สิ่งที่กูต้องการมาโคตรนานตั้งแต่คลิปที่แล้ว คือหันประตูไปทางเดียวกันได้เว้ยแล้วไอ้นี่อะไรเนี่ย เขียงใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย
มันมีไว้ทำอะไรวะตัดเนื้อปะ
นั่นแหละเรื่องเนื้อนั่นนี่นะที่ถ้ามึงเข้าไปในห้องจริงๆมันเป็นแบบร้านอาหารย่อมๆนะ
อ๋อ เอ๊ะทำไมต้องมีมาให้นี่เป็นรูเดียววะ
นะ ลูกขโมยเลยนะ สบายครับอ๋อพ่อไม่ใช่เสาหลักบ้านเสาหลักบ้าน
บ้ากาย เสาหลักบ้านแม่งทำไมมันอ่อนแอตรงนี้วะ
มันไม่ใช่เสาหลักมันคือมุมบ้านเลยมันคือสำคัญอยู่นะ
อ๋อ
ถ้าบอกไม่
ตัดแล้วเปลี่ยนเลย
ถ้าบอกว่าไม่ก็ตกกระบาลแม่งเลย
<laughs> ใจเย็นๆมีรูเหมืองอยู่ใกล้ๆบ้านด้วยนี่ว่ะ
รู้ไหม รู้ไหมถ้ามันไม่มีอ่ะ
เอ้ยซอมบี้เกาะทองหน้าปล้นเกาะมาใช้ไว้ ชิกูโดนซอมบี้ตี
ถ้าไม่มีเสาบ้านตรงนั้นอ่ะบ้านเราเอียงเลยเอียงแบบเอียงในมุมนั้นอ่ะแล้วก็ล้ม
เฮ้ยอันนี้รูทำมึงลงหรือยังเนี่ย ยังแน่นอน
ยัง แล้วไม่ใช่ถ้ำเหรอเออถ้ำแต่ดูแล้วมันเล็กเกินไงมันไม่ลงแต่มันดูโดนลุมตบ
มีถ้ำตรงไหนที่พวกมึงลงแล้วมั่งเนี่ย
ตอนตรงที่มึงไปบ่อยๆอ่ะ มึงกลัว
ต ไหนวะ อ๋อไอ้ตรงนั้นตรงนั้น
อืมตามหลักปัจจุบันนี่ไง
โอเค
เดินที่ล่างลงมา
ดีเปล่าวะ นี่ไง
เห็นไหมกูเดินไปแล้วคาบอะไรไม่รู้ไป
เห็นมันคาบขยะไปครับ
เป็นเรื่องเลยอะ กู
อ้อกระโดดไปโดนน้ำ <laughs> ไอ้สัสเอ้ยเกือบ
กูเคยเห็นตอนข้างของตัวเห็น
โอ้
แมวมันตบตะปบแบบเพื่อบบเล่นอะของกูเล่นไปข้างนอกก็จะแม่กูเจอ มันนานนะมันเล่นข้างนอกอย่างเงี้ยไม่ได้เดินผ่านไปสองไป
เมื่อกี้เสียงทำไมเพลงมันแปลกๆวะเพลงดับชั่วขณะนี่หมายความว่ายังไงวะ
ก็ปกติ
หมายความว่าเครื่องกูเราจะดับเปล่า
ไม่
ไม่ใช่กำลังจะดับเดี๋ยวกำลังจะหลุดหรือเปล่า
อะไรมาอยู่
ไม่สิเป็นไปได้ เหมือนก็ดูจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนี่
กูเรียนอะไรนะ
ไอ้เหี้ย
ตอนแรกที่ไปกูใช่ไหม
ไม่สมเลย เอ้ยเดี๋ยว ไม่เปลี่ยนก็แย่ละ
ไม่จริงชอบลงตัวไม่ใช่กู
เมื่อกี้กูเห็นอะไรอ๋อเห็นพี่ซีไอ้กูเห็นพี่ซีกูนึกกูเห็นอะไร นี่มันด้าน เกือบไม่รอดไอ้เหี้ยกูล่วงลงมาหัวใจแทบวาย กระโดดใส่น้ำทันไอ้เหี้ย ไม่แบบไม่ถอยหลังไปโดนน้ำพอดีไงเหี้ยเกือบละ เกือบสู่กิจไอ้เหี้ยเกือบกลับบ้าน <laughs> เกือบกลับบ้านเลยครับ ไอ้กูเห็นเหล็กใครขุดยังไม่หมด ขอขุดต่อเลยแล้วกัน
แต่ที่ซีนั่น
อ๋อ
กูไม่ลงเหมือนเลย
นึกว่าที่ขุดยังไม่หมดนี่จะบอกว่าโดน monster ยิงตายห่า ไอสัตว์แม่งมีแต่ skeleton
อืม
ไอ้เหี้ยทั้งถ้ำมีแต่ skele กูเจอแม่มดกูเจอพ่อมดกูเจอแม่มด แม่มดหรือพ่อมดนี่แหละ
พอบท
เออนั่นแหละนั่นแหละ โอ้โหตกลงมาก็ตกมาใส่น้ำพอดีอีก ไอ้เหี้ยดวงมันเอ้ยเดี๋ยวนะ trial chamber เหรอ dungeon อะ dungeon ไหนครับเจอ dungeon
โอ้โหกูเจอ dungeon ที่
กูเห็นเหมือนเป็น dungeon เลยอะครับ เมื่อกี้เห็นทองแดง
ไอ ไอ้ dungeon ทองแดงอ่ะ
อยู่ไหนวะหยุดฟากหนึ่งไอ้สัตว์ อยู่ฝั่งหนึ่งอะ วันหนึ่งกูไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
เจอพี่ซีบอกแป๊บนึงอย่าเพิ่งไป
ไม่กูดูก่อนว่ามันใช่เออใช่ว่ะ
ใช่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 แต่งั้นก็ไป
เฮ้ย เกือบตาย เลือดเหลือ เลือดกูเหลือหลอดเดียว
เช่นกูพี่ทีมันไปมันก็ตายอยู่ดี
เลือดกูเหลือหลอดเดียว
มันเทพากลับมาด้วย
ฮะ
ไปเลย
ว้าย
ก็พี่ทีก็ตาย
เอาพี่ซีโดน skeleton ยิงตาย จริงด้วยมันคือ trial chamber จริงด้วย dungeon ใหม่ของ Minecraft อ่ะ
อืม
กูต้องขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไต่น้ำ ทะลุเข้าไปข้างใน
อะไรนะพี่ที
ก็ต้อง ขุดรูโพรงเอาไว้ให้ตัวเองอยู่ ขุดรูโพรงขุดรูโพรง โอเค
เออไม่ตายทางข้างบ้าน
มานี่
ทาส้มไง หาเพียบเลยพี่ทีเราอยู่ทะเลสาบส้มข้างๆอีกนะ ได้
รอดละ
ต้องรอเผาด้วย
กูรอดละ ไอ้เย้กูขึ้นมาอยู่ข้างบนได้ และกูรอดตาย โอ้ยเฮ้ยเกือบตายเพราะเรื่องโง่ๆ
ก็อยากรู้ว่ามันใช่หรือเปล่า
แม่งกูไหลตกน้ำไปเหี้ย ทำไมกูไปดูคลิปเอกมากูรู้สึกดีมากที่กูไม่สงสัยแบบพี่ออมว่าไข่ creeper มันกินได้หรือเปล่า
กดตุกวางปั๊บ
<laughs> มันเป็นการกดแบบในคอมเงี้ยเป็นการกดคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกขวา ไอ้เหี้ย กดแล้วเสกไอ้เหี้ย มี creeper spawn แล้วอยากจะรู้ว่ามันกินได้หรือเปล่า เฮ้ยแต่มันเป็น trial chamber แบบเปิดแบบเป็นบ้านหน้าต่างไงครับมึงดูดิ
โอ้ยนี่เลยเป็นของมอนสเตอร์บางส่วน
อ๋อเอ้ยหน้าปล้นมาทำเป็นบ้านแล้วนะ
เดี๋ยว ทำบ้านในถ้ำมานะ
เออใช่ เคลียร์พวก monster ให้หมดส่วนบ้านมันเราก็ยึดมาเป็นบ้านเราไงครับ
เอาไปก่อนนะ
โอเคได้ รอเคลียร์ให้หมดก่อนแล้วค่อยยึดมาเป็นบ้านเรา อารมณ์แบบบ้านนี้ใครต้องการก็มาอยู่อะไรแบบนั้นอะ ว่าทำไม trial chamber มันแปลกๆไป แล้วตอนนี้มันก็มืดชิบหายเลยเฮ้ย มืดจนที่กูมองอะไรแทบไม่เห็นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย กูขุดมาเจออีกถ้ำหนึ่ง แล้วกูเห็นตัวอะไรบางอย่างกำลัง เจ็บ แย่ละ โอเคปลอดภัยละ ไอ้เชี่ย เครื่องแหลก โอ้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 แย่ละแหลกแหลกแหลก แย่ละ กูใช้ pickaxe ผิดอันในการขุดเหี้ยกูไปเอา pickaxe เพชรขุดเฉยเลย โอ้โหภาพถ้ำโคตรสวยงามอ่ะ
ใครไม่เปิดประตูบ้านค้างอะไรอย่างเงี้ยเลย
ใครอะ
พอใครเปิดประตูบ้านค้างกูก็มาร์กหลุดมากเลยอะ
เดี๋ยว
ไอ้กลัวมันเตอร์เข้ามาด้วยไง
โอ้โหเอฟ ดูนี่สิครับ
ไม่ต้องใส่ texture เลยเนี่ยเพราะมันมีอยู่แล้ว
ยอดเลย แต่จริงๆนะโคตรแหลกเลยเฮีย
มึงคิดว่าหมอนี่มันทำให้เราแหลกไหมน่าจะไม่ปะ
ไม่น่าเกี่ยวนะ
โอเคงั้นก็ปรับให้มันหนาขึ้นหน่อย แล้วปรับให้มันหนาขึ้น
จริงดิแค่นี้มันก็
อ๋อ
หมอกหนาพอแล้วมั้ง
ใครทำนี้สิได้ที่พวกมึงสำรวจกันที่มึงไม่ไปทำไม คือ
มันต้องเป็นถ้ำแบบ โอ้
มึงพูดให้จบก่อนสิ
ไปหนึ่ง ไม่ว่างพูดให้จบ ทำไมใกล้ๆเท้าแชมเบอร์มันต้องมีดินด้วยวะทั้งที่ถ้ำที่กูอยู่ตอนนี้คือถ้ำที่โคตรลึก แต่มีดินเนี่ยนะ
ก็ ข้างบนหัวพวกมึงน่าจะเป็นไอ้ดินแบบแห้งๆ
เอ๊ะ เย่ละ ไอ้เหี้ยเครื่อง มีคนโทรมา พี่กู กด ที่ปิดเสียงกันดิปิดไมค์เอ้ยปิดไมค์